สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Los mit mir เป็นภาษาเยอรมันนะคะ แปลเป็นภาษาไทยก็คือไปกับฉันกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณ let's go ขอแนะนำตัวก่อนเลยนะคะ ชื่อจอยค่ะ ตอนนี้จอยอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ จังหวัดลูเซนนะคะ ซึ่งจอยมี plan ที่จะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ถาวร เนื่องจากจอยและแฟนที่เป็นคนสวิสกำลังจะแต่งงานภายในปีนี้นั่นเองค่ะ ก็ นี่เลยเป็นหนึ่งในจุดประสงค์ของการที่จอยอยากจะเปิดช่อง Los mit mir ขึ้นมา เพราะว่า Los mit mir เนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าจอยจะ พาทุกคนไปเที่ยวนะคะ แต่ว่าบางทีจอยอาจจะมาแวะมาแชร์ประสบการณ์ทั้งดีไม่ดี สิ่งที่จอยได้พบเจอในชีวิตประจำวันนะคะ ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่าอนาคตมันจะเกิดอะไรกับเรา เพราะว่าตอนนี้ จอยเนี่ยมาใช้ชีวิตอยู่ในสวิตเซอร์แลนด์แบบ beginner สุดๆ มันก็ไม่เชิงสุด เพราะว่าจอยก็มีโอกาสที่ได้มาเที่ยวไปเที่ยวมา มาเจอ แฟนในฐานะของ visitor ก็ สามปีกว่าแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นก็มันก็เป็น beginner ก็ได้ค่ะ ก็ได้ เลยคิดว่า จอยอาจจะมีบางมุมมองมาแชร์ประสบการณ์ให้คนที่อยากจะมาเที่ยวสวิสหรืออยากจะรู้จักความเป็นสวิตเซอร์แลนด์ได้มากขึ้นให้ฟังกันบ้างครั้งคราวนะคะ ส่วนตัวจอยตอนนี้จอยกำลัง เรียนภาษาเยอรมันอยู่ ก็เรียนเตรียมมาตั้งแต่ก่อนจะแต่งงาน เพราะว่ารู้ว่าคนที่นี่เขาไม่ค่อยพูดภาษาอังกฤษกัน ภาษาอังกฤษไม่ใช่ภาษาแม่เขาเนาะ ก็เลยเราต้องเรียนภาษาเยอรมันเพื่อใช้ชีวิตรอดในสวิตเซอร์แลนด์ นั่นเอง ก็เลยตอนนี้ช่องจอยก็เลยจะยังไม่ได้มี คลิปในส่วนของการออกไปท่องเที่ยวนอกบ้านมาก หรือว่าการออกไปเที่ยวต่างประเทศ บ่อยครั้งเหมือนสมัยก่อนนะเนาะ ก็ก็เลยขอเวลาจมอยู่กับการเรียนภาษาเยอรมันก่อน ให้ตัวเองพูดได้คล่องมากกว่านี้ แต่ว่าในระหว่างนี้ก็อาจจะมีบางคลิปที่จอยอาจจะขออนุญาตแฟน ผู้ซึ่งชอบขับจักรยานมาก ก็เลยอาจจะมีบางคลิปที่จอยจะขอยืมคลิปที่แฟนไปปั่นจักรยานมามาโพสต์ลง เล่นๆขำๆเผื่อใครอยากจะดูบรรยากาศรอบๆสวิสในแบบ insight อย่างเช่น บางทีนางอาจจะไปปั่นจักรยานในภูเขาที่แบบว่าคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยไปอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็เลยจะอาจจะมีบรรยากาศใหม่ๆที่คนอื่นอาจจะไม่ค่อยได้เจอมากมาฝากกันนะคะ ความคาดหวังของช่องนี้ก็คือหนึ่งจอยก็โหดูดูทางการมากเลยเนาะ หนึ่งจอยก็คาดหวังว่า คนที่แวะเข้ามาชมช่องจอยเนี่ยจะได้รับประสบการณ์ที่ใหม่ๆไปพร้อมกันกับจอย เพราะว่า เราก็ยังไม่ได้มีโอกาสเที่ยวในหลายๆที่อย่างที่ยูทูบเบอร์คนอื่นเขาทำกัน แล้วก็ช่องจอยอาจจะไม่ได้เน้นการพูดคุยมาก เพราะว่าเราก็ไม่ใช่คนพูดเก่ง ซึ่งเดี๋ยวขอหาตัวตนตัวเองก่อนว่าตัวตนตัวเองเวลาที่ออกกล้อง เวลาที่พาไปเที่ยวมันเป็นยังไงเนาะ อีกจุดประสงค์หนึ่งก็ อยากให้คนที่บ้านได้ไปเที่ยวด้วยกันกับจอย แล้วก็ทำอยากให้คนที่บ้านหายคิดถึงจอย บ้างได้บ้างนะคะเพราะว่ายิ่งคุณแม่นี่คือคุณแม่นี่ชอบชอบประเทศสวิตเซอร์แลนด์มาก แต่ว่าเขายังไม่มีโอกาสมาซึ่ง อ่ะก็เลยยิ่งเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้จอยอยากจะส่งต่อสิ่งดีๆธรรมชาติดีๆของที่นี่ให้กับคนที่บ้านได้ดูกันด้วยนะคะ มาเดี๋ยวเรามารอติดตามกันนะหวังว่าทุกคนจะยังไม่ได้แบบกด unsubscribe หนีกันไป <laughs> รอก่อนรอก่อนขอเวลาเรียนสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยว ถ้ามี เวลาเมื่อไหร่ก็จะพาไปเที่ยวจังหวัดอื่นๆในสวิตเซอร์แลนด์ให้ดูกันนะคะ ยังไงก็ bis bald หรือเจอกันเร็วๆนี้จ้ะ บ๊ายบาย